วัน หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าท้าวกุเวร เป็นอธิบดีของพวกยักษ์ ปกปักรักษาทางด้านทิศเหนือหรือทิศอุดร อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งโยม โยมนั่งหันหน้ามาทางนี้ ถ้าเราสังเกตว่าซ้ายมือ นั่นคือท้าวเวสสุวรรณแปลว่าหน้ายักษ์ ซ้ายมือโยมนะขวามืออาตมา ซ้ายมืออาตมาหรือขวามือโยม ถ้าเราหันหน้าก็หาอุโบสถ นี่คือท้าวกุเวรแปลว่าหน้าเทวดา เรียกว่า ท้าวจตุโลกบาลเนี่ยเป็นเทพหรือเป็นเทวดา เพียงแต่ว่าอยู่ในส่วนของผู้ดูแลปกปักรักษา หรือเป็นราชาของยักษ์ ท้าวเว ท้าวจตุโลกบาลองค์ที่สองก็คือท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬหกเป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ ปกปักรักษาอยู่ทางด้านทิศทักษิณหรือทิศใต้ กุมภัณฑ์นี้ต่างจากยักษ์โยม เขาเรียกว่าพวกผีเสื้อน้ำรากสด อย่างนี้จัดเข้าในประเภทของกุมภัณฑ์ ลำดับที่สามก็คือท้าววิรูปักษ์ เป็นอธิบดีของพญานาค ปกปักรักษาอยู่ทางด้านทิศปัจฉิม หรือทิศตะวันตก และสี่เท้าทัตรส อธิบดีของพวกคนทันเราเรียกว่าเทวดานักดนตรี ปกปักรักษาอยู่ทางด้านทิศบุรพา คนทันเนี่ยโยมอาจจะสงสัย มีหลายประเภทนะโยมที่จัดเป็นคนทันเช่นวิทยาธร ก็เป็นอมนุษย์ประเภทหนึ่งไม่ใช่เทวดาโดยตรงไม่ใช่มนุษย์โดยตรง นะ สามารถที่จะแปลงร่างแปลงกายได้นี่ก็เรียกว่าคนทัน ท้าวมหาเทพทั้งสี่หรือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมด้วยบริวารเนี่ย ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่ภูเขาคิชกูฏ ในกรุงราชคฤห์ แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมียักษ์มีกุมภัณฑ์มีนาคมีคนทัน ทั้งชั้นผู้ใหญ่มีฤทธิ์มาก ทั้งผู้ปานกลาง และผู้น้อย และก็ไปรวมไปถึงชั้นต่ำ ซึ่งไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า ไม่ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรม จักพากันเบียดเบียนพระสงฆ์บ้าง ภิกษุณีสงฆ์บ้าง อุบาสกอุบาสิกาบ้าง พุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปบ้าง ซึ่งได้พำนักอยู่ตามสถานที่ต่างๆขอให้พระสงฆ์ทั้งปวง ได้สวดคาถานมัสการพระพุทธเจ้า ทั้งเจ็ดพระองค์ เจ็ดพระองค์นี้มีใครบ้างหนึ่ง พระวิปัสสีพุทธเจ้า สองพระสิขีพุทธเจ้า สามพระเวสสภูพุทธเจ้า สี่พระกกุสันทพุทธเจ้า ห้าพระโกนาคมนะหรือโกนาคมพุทธเจ้า หกพระกัสสปะพุทธเจ้า และเจ็ดพระอังคีรสพุทธเจ้า อังคีรสก็คือพระพุทธเจ้า โคดมปัจจุบันที่เรานับถืออยู่นี้มีพระนามมีพระนามหนึ่งว่า อังคีรสนะ รวมทั้งหมดจะมีอยู่หกคาถา นี่เรียกว่า ตอนที่หนึ่งเป็นตอนพานยักษ์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อาตานาติยรักขา แต่โยมเปิดในมนต์พิธีก็คือวิปัสสิสนมัตถุจักกุมันตัสสะสรีมโตเป็นอาทิ ดังที่ได้ยกมาเป็น พระบาลีนิเขปบทในวันนี้ ส่วนที่สองจะเรียกว่าพานพระ กล่าวถึงการที่พระภิกษุทั้งหลาย มาประชุมพร้อมกันในวันรุ่งขึ้น แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าเรื่องราว ที่ท้าวจตุโลกบาลมหาราชทั้งสี่มาเข้าเฝ้า และกราบทูลดังที่กล่าวมาแล้ว แล้วก็มีพระพุทธานุญาต ให้พระภิกษุทั้งหลายจดจำคาถานมัสการ ทั้งหก คาถา เพื่อที่จะนำมาสวด เป็นการป้องกัน อมนุษย์ยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์ ที่จะมารบกวน จึงเรียกชื่อว่าผ่านพระ การสวดภาณยักษ์ใหญ่หรือภาณยักษ์ เกิดขึ้นในประเทศไทยมีการสันนิษฐานว่า มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในสมัยของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ถ้านับพศก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าอยู่ ซึ่งนำมาจากพระสงฆ์เถรวาทสายประเทศลังกาหรือศรีลังกา โดยเริ่มเข้ามาทางจังหวัดพระนครศรีธรรมราช ซึ่งเดิมทีเขาเรียกว่า รัฐตำพรลิง ในคราวที่รัชกาลที่ห้า เสด็จไปยังจังหวัดพระนครจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดพิธีประจำปีสำหรับพระนคร เพื่อความสวัสดี เป็นสิริมงคลของแผ่นดิน และเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนใน ละแวกนั้น เพราะเชื่อกันว่าบ้านเมืองก็ดี บ้านเรือนที่เราพักอาศัยอยู่ก็ดี จะมีทั้งผีดีและผีไม่ดีอาศัยอยู่ ผีไม่ดีจะก่อความเดือดร้อน รบกวน ก่อโทษภัยต่างๆนานา ให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน และมักจะเรียกกันว่าภูตผีปีศาจ ส่วนผีดีจะคอยปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง นำความสวัสดีมงคลมาสู่ผู้ที่ อาศัยอยู่ในบ้านเรือนนั้น ให้คุณแก่เจ้าของบ้าน เราจะเรียกว่าเทพ หรือเทวดา ดังนั้นในปีหนึ่งหนึ่ง ชาวเมืองจึงจัดให้มีพิธี